ไกลแล้ว ไกลไปแล้ว ไกลไป ไกลไปแล้ว เงาะป่า <laughs> เงาะป่า เข้าป่าเลยมื้อนี้ บ่ทันเจ็บใจ <laughs> บ่ทันเจ็บใจเลยนะ อยู่ไกลๆ พู้นน่ะ เอามา มา มา มันไงใส่เจ้าของขนาด
มา มา มา
มาเด้อ
มา เร็ว
ย่างนำทางคนย่างบ่ได้เพิ่น โอ้ย กระโดด กระโดดคือคัก โอ้ย โอ้ย กระโดดคือคัก ไปไหนมา ไปไหนมา ฮะ ไปไหนมา <laughs> ถามเลยนะ พวกมนุษย์นี่จะว่า ไปใส่ละอีก